สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปสวนจ้า มื้อนี้ก็จะมาทักทายเพื่อนๆในหลังบ้านจ้ะเพื่อนๆหลังบ้านเนาะ บ้านที่สุไอ้แมนชั่นที่พวกสุอยู่นี่จะเป็นชั้นที่แปดจ้ะ เนี่ย ความสูงก็จะประมาณนี้จ้ะ นี่เนาะ เราตรงนั้นนะจ๊ะเพื่อนๆ ตรงนี้ จะเป็นทางรถไฟจ้ะ ทางรถไฟจะอยู่ข้างบ้านสุเลย นี่จ้ะฮ้อนแต่มื้อนี้ก็ฮ้อน บ่ได้ไปสวนจ้ะ นี่เนาะ แล้วมื้อนี้ก็ จะมาอัปเดต มะระเนาะที่สุปลูกไว้ในกระถาง ได้โดนแล้วนะบ่ได้อัน อันนี้ให้เพื่อนๆเบิ่งจ้ะ อันนี้จะเป็นแก้วมังกรจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นเริ่มใหญ่แล้วเด้ แก้วมังกร นี่จ้ะ เริ่มโตหลายแล้ว ปีนี้จะบ่เข้าปีที่สามแล้ววะเนาะ ไอ้ ที่เพาะจากเมล็ดแล้วก็ ก็ปล่อยให้เพิ่นอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ รดน้ำตามปกติ รดแต่น้ำซาวข้าวนะจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ แก้วมังกร ไปใกล้บ่ได้เด้นี่ หนามทิ่มมือจ้ะ ไอ้ บ่ทันได้เปลี่ยนกระถางให้เพิ่นจ้ะ เนี่ยยังเป็นกระถางเก่า ตั้งแต่พู้นอยู่ที่ว่าเปลี่ยนกระถางให้รอบแรกพู้นจ้ะเนาะ ทันได้เปลี่ยนให้อีกเนี่ย ใหญ่ขึ้นมาโตหลายแล้วจ้ะเพื่อนๆ ไปใกล้บ่ได้เด้อ เดี๋ยวหนามทิ่ม <laughs> นี่จ้ะ นี่เนาะ ช่วงนี้ก็ทันได้เพาะเมล็ดผักอิหยังดอกจ้ะ เดี๋ยวจักหน่อยก่อน เข้าเดือนกันยาจักหน่อยก่อนจ้ะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าผักหน้าร้อนนี่ก็สามารถที่จะเติบโตได้ฮอด ประมาณเดือนพฤศจิกาเนาะจ้ะ ก็แล้วแต่ชนิดของผักดอกจ้ะ บางชนิดก็ พอลมมาฝนมาก็ ก็แห้งตายไปเองก็มีจ้ะ แก้วมังกรจ้ะเพื่อนๆเบิ่งนะ สะออนนำสูบ่เนี่ย โอ้ย ใกล้บ่ได้เด้อนี่ หนามหนามจ้า โตคัก โตคักอีหลี อันนี้จะเป็นต้นเดียวเด้จ้ะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ย เนี่ยต้นเดียวจ้ะ เพิ่นก็แตกแขนงใบออกมา จากจากกันนี่นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ประมาณเจ็ดแขนงแปดแขนงจ้ะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยต้นเดียวจ้ะ นี่ ต้นเดียวในกระถางนี่เนาะ ต้นเดียวก็ประมาณ สี่ใบบ่โอ้ยแปดใบ แตกแขนงออกมาแปดใบจ้ะ คักบ่เพื่อนๆ โอ้ยเบิ่งต้นนี้นะไปใกล้บ่ได้ อันนี้ก็จะเป็น กระถางที่สุลองเอาหัวหอมที่ได้จากสวนของเราเนี่ยจ้ะ มาเนี่ย มาชำๆเอาไว้ แล้วบัดนี้ เพิ่นโป่งใบขึ้นมาอยู่บัดนี้เห็นสุเห็นแมลงสุก็เลยตัดใบใบหอมนี่จ้ะ เอามาวางกลบหน้าดิน พอดีมีพริกจ้ะเพื่อนๆต้นพริก จักต้นพริกอิหยังเพิ่นเกิดมาทีหลังแล้วเพิ่นก็เกิดเองนำเกิดในกระถางเนี่ยจ้ะเนี่ย ก็เลยปล่อยให้เพิ่นอยู่จั่งซี้อะจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าสุเด็ดยอดให้เพิ่นแล้วแหละเนี่ย เด็ดยอดตรงนี้เนาะ นี่จ้ะบ่รู้ว่าจะใหญ่ไปฮอดปานใดดอกจ้ะเพื่อนๆเนาะ ตัดต้นหอม จากตรงนี้เลยจ้ะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยเอามาวางกลบหน้าดินไว้ให้เพิ่น แล้วมันจะมาเบิ่งมะระจ้ะเพื่อนๆเบิ่งนะเบิ่งต้นเพิ่นเด้อ เป็นตาบ่แข็งแรงบ่จ้ะเพื่อนๆว่านี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็น ผักปังเนี่ย สงสัยเมล็ดเพิ่นจะด้วยการที่สุเอา นี่จ้ะดินเก่าดินใหม่นี่จ้ะผสมกันจั่งซี้เนาะ สุก็หมักหมักไว้จั่งซี้แหละผสมแล้วสุก็วางไว้จั่งซี้แหละจ้ะเพื่อนๆเนี่ย นี่แหละแล้วบัดนี้ เมล็ดของผักต่างๆนี่เนาะเพิ่นก็คงจะมาเกิด เนี่ยอันนี้ก็เกิดเองจ้ะ จะเป็น ถั่วพูบ่หรือหยังนี่ เนาะบ่ได้เพาะก็จำบ่ได้ บ่ได้เพาะตรงนี้จ้ะ จะเป็นถั่วพูบ่หรือจะเป็น ไอ้ ถั่วฝักยาวบ่เนาะ เดี๋ยวต้อง ถ้ารอดเนี่ยมาคอยเบิ่งการเจริญเติบโตของเพิ่นน่ะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นผักปังเกิดเองจ้ะ สงสัยจะติดมาในดินนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยผักปัง นี่จะเป็นต้นของ มะระบ่เป็นตาย่างเนาะเพื่อนๆว่าบ่เบิ่งนะ จะอังเสียจ้ะ แล้วก็มาตรงนี้เนาะก็เป็นใบเพิ่นอิหยังเพิ่นนี่จ้ะ แล้วบัดนี้มื้อนี้สุมาเบิ่งแล้วเพิ่นก็ เป็นดอกจ้ะเพื่อนๆเพิ่นเป็นดอกเนาะจ้ะ เป็นดอกให้อยู่ แต่บ่รู้ว่าจะโตไปฮอดไสจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นเป็นดอกแล้วก็ นี่จ้ะเพิ่นก็จะเป็นยอดขึ้นมาจั่งซี้เนาะ เนี่ย ที่ว่าปลูกไว้สี่ต้นจ้ะ เหลืออยู่จ้ะยังมีอันนี้อยู่ คิดว่าเพิ่นก็จะไอ้นี่อยู่จ้ะ เจริญเติบโตไปเรื่อยๆอยู่จ้ะ อยู่บ้านนี่ก็จะได้รดน้ำแหน่บ่ได้รดแหน่จ้ะเพื่อนๆ ถ้างานเลิกค่ำก็บ่ได้รดจ้ะ เนาะเพื่อนๆ นี่นะ เพิ่นเป็นดอกให้สูอยู่เป็นตาสอนบ่ เนี่ยจ้ะ ยอดเพิ่นถ้านี่หลายสุก็เด็ด เด็ดยอดให้เพิ่นจ้ะ เนาะ ยาวหลายก็บ่มีหม้องให้เลื้อยจ้ะ เด็ดยอดให้ จ้ะ เป็นดอกแล้วดีใจอยู่จ้ะเพื่อนๆดีใจอยู่นี่ โอ้คักขนาด ช่วงนี้บ่ได้ปลูกผักอิหยังจ้ะเพื่อนๆ แล้ววันนี้ก็จะมีนี่ ต้นบักม่วงเนาะ ที่ว่าเพาะไว้ด้วยความบังเอิญเพิ่นก็งอกขึ้นมาให้จ้ะก็ดูแลเพิ่นอย่างเต็มที่เนี่ย เมื่อเช้าเห็นแมลงหลายก็เลยตัดหอมจากกระถางตรงนั้นน่ะเอามาวางวางไว้ให้เพิ่นจ้ะ คิดว่าจะเป็นบักม่วงเขียวเสวยบ่น้อ จำบ่ได้จ้ะเพื่อนๆไอ้ไปงานไทยแฟร์เนาะซื้อเพิ่นมากินบักม่วงสุกกะจ้ะ เอาเพาะลองเอาเพาะไว้สามหน่วยสามเมล็ด เพิ่นก็เกิดมาสองจ้ะ เนี่ยเราต้องเฮ็ดอิหยังอีกบ่น้อ ก็เพิ่งเคยรู้ล่ะจ้ะว่าเวลาบักม่วง ต้นบักม่วงเพิ่นงอกขึ้นมาเพิ่นจะงอกขึ้นมาเป็นสองต้นจั่งซี้บ่เนาะ ต้องตัดบ่น้อเดี๋ยวสุจะเอาไว้จั่งซี้ก่อนจ้า จะเป็นการเรียนรู้เนาะ ก็ได้เปลี่ยนกระถางให้เพิ่นเอามาใส่กระถางใหญ่ลองเบิ่งแล้วก็นี่ก็จะเป็นใบของต้นม่อนใบม่อนจ้ะที่ว่าต้ม ต้มกินน้ำเพิ่นแล้วสุก็เอาใบเพิ่นมาตากแห้ง ตากแห้งเรียบร้อยแล้วก็เอามากลบหน้าดินให้ต้นบักม่วงอีกเทื่อหนึ่งอะจ้ะ เนี่ย พืชผักเศษผักน่ะสุก็บ่ได้ถิ้มจ้ะเดี๋ยวนี้ก็จะมีนี่ไอ้ต้นบักถั่วพูบ่ที่เพาะไว้แล้วเพิ่นเกิดทีหลังหมู่บัดนี้ก็เลยว่าจะลองเอามาเลี้ยงอยู่บ้านจ้ะเนี่ยบ่รู้ว่าจะโตได้ฮอดปานใดดอกจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะนี่ก็จะเป็นต้นบักเขือที่เกิดทีหลังอีกบ่รู้ว่าจะเป็นบักเขืออิหยังคิดว่าน่าจะเป็นบักเขือบราซิลเนาะเดี๋ยวถ้าเพิ่นรอดสุก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆต้นบักเขือแหน่เกิดทีหลังหมู่ต้นบักถั่วพูจ้ะเนี่ยเฮ็ดหลักให้เพิ่นง่ายๆเลย แล้วก็ต้นบักม่วงเนี่ยถ้าหน้าหนาวเดี๋ยวเพิ่นจะรอดบ่สุก็ห่วงอยู่จ้ะเนี่ยเอาไว้จั่งซี้แหละนี่จ้ะแล้วก็ต้นบักฮุ่งจ้ะเพื่อนๆต้นบักฮุ่งนี่ต้นทับทิมจ้ะบ่มีหม้องลงแล้วเดี๋ยวจะเลี้ยงไว้ในบ้านก่อนเนาะต้นทับทิมแล้วก็นี่ต้นบักฮุ่งจ้ะ ต้นบักหุ่งที่ก็บ่รู้สายพันธุ์ซื้อเพิ่นมากิน แล้วก็เอาเมล็ดเพิ่นตากแห้งเอาไว้จ้ะ แล้วก็เอามาเพาะต่อจ้ะเพื่อนๆนะ สุก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆจ้ะ บ่ได้จำกัดว่าต้องอันนี้เนาะ เฮ็ดไป เพาะไปเรื่อยๆเนี่ยจ้าเพื่อนๆคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้า ก็มาอัปเดตมะระให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะ หลังบ้านจ้า มื้อนี้บ่ได้ไปสวนจ้า นี่จ้าคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ